สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คู่รักทะเลาะกันบนรถ เสียหลัก พุ่งตกข้างทาง ทับหัวแฟนสาหัส วันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด เกิดเหตุ รถยนต์พลิกคว่ำบนถนนสาย สามหนึ่งเจ็ด จันทบุรีสระแก้ว ขาออกเมือง ตำบล ปัทวี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ที่เกิดเหตุ พบรถกระบะ ยี่ห้อโตโยต้า ทะเบียน บใบไม้ บใบไม้ สี่หกสี่สาม จันทบุรี สภาพพลิกตะแคง อยู่ในร่องข้างทาง มีผู้บาดเจ็บ สองราย เป็นชายหนึ่งราย และหญิงหนึ่งราย สภาพติดอยู่ภายในรถ โดยฝ่ายชายถูกรถทับที่บริเวณศีรษะ เจ้าหน้าที่เร่งให้การช่วยเหลือนำออกจากรถและส่งโรงพยาบาล ส่วนฝ่ายหญิงมีบาดแผลฉีกขาดบริเวณศีรษะ เจ้าหน้าที่เร่งให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล ทั้งนี้ฝ่ายชายมีอาการบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่ต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า โดยผลจากการทำ ซี ที สแกน พบมีเลือดออกในสมอง ต้องได้รับการผ่าตัดเร่งด่วน จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่า ขณะเกิดเหตุทั้งสองคนซึ่งเป็นแฟนกัน ขับรถมาจากตัวเมือง มุ่งหน้าไปทางอำเภอโป่งน้ำร้อน โดยมีฝ่ายชายเป็นคนขับ ระหว่างทางมีปากเสียงทะเลาะกัน ตบตีกันในรถ และคาดว่าอาจจะมีการยื้อยุดแย่งพวงมาลัย จนทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทางดังกล่าว ส่วนสาเหตุที่แท้จริง ทางตำรวจจะรอสอบปากคำผู้บาดเจ็บ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ